สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel น้องเบลพารวย เฮฮาพารวยค่ะ เมื่อนี้ค่ะพี่น้อง แอดจะพาพี่น้องไป ติดตามตัวเลขโค้งสุดท้ายปู่ขุนค่ะ ใกล้แล้วนะคะ พี่น้องคะใกล้แล้ว ใกล้วันหวยออกมาทุกขณะแล้วนะคะมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮามาตามต่อตามติดเบิ่งว่าปู่ขุนเพิ่นบอกว่าโค้งสุดท้ายมีเม็ดเดียวว่าซั่นพี่น้อง อ่ะจังไดแล้วเฮากะมาเข้าไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
อ่าอ่าเจริญเจริญเป็นจังได้ทางคุณแม่
โอ้ยทางพี่กับหลานน้อยบ่สบายแม่ปู่
อืมก็ยังว่าคือกันนั่นละอันนี้บักน้อยๆก็สิย่างไป
ค่ะ ค่ะ
อันตอนแม่รักมันนี่โตมากก็หัวตะเปิดมื้อเช้านี่ <laughs> กินหอดมันไปเห็น อยู่ปัจจุบันกันยังมื้อเช้าก็ได้ขนมมากก็ไปข้างไว้
จ้า
<laughs> มันจะได้เปิดหยอกกันว่างั้น <laughs> เหรียญเหรียญลอนลอนว่ามันนั่นดอก
ค่ะ
ยาเขาเป็นหลาน <laughs> ยาเขาเป็นลูกน้องสาว ลูกของหลานสาวอีกพอมัน
ปู่ จ้า
เป็นหลอนเป็นหลอนเอา นั่งตากแดดมันจะฮ้อนแดด <laughs> เออเอา
ค่ะ
สิเอาเหล็กเคียงน้ำวะนี่บ่บ่หลาย เอาเหล็กเคียงน้ำวะ
ปู่ ปู่ฟันเลยค่ะ ฟันโค้งสุดท้ายเด็ดเด็ดโลดจ้า
มันเลยนะ อ่า เพราะว่ามัน แต่มันก็เป็นลูกเลขกลุ่มเก่าก็มีแต่ว่ามันสิมี เลข เด็ดโตเดียว ลางตัวเดียวทุกมันก็เดี๋ยวไปน้ำยานคนลืม
ค่ะ เอาอัน
เออเอาเอา
ทวนโค้งสุดท้ายเลยค่ะ ปู่ม้วนเดียวจบเลยค่ะม้วนเดียวจบ
เออทวนเลย เออมันเดียวจบเลยอ่า
ค่ะ
อันจุ่มนั้นมันออกมา สักสองสิบก้อนก็ว่าก็แล้วแต่ว่ายานคนลืมนะเลยเอาติดเข้าไปน้ำเด้อ
แม่นจ้า
มันมีตัวเดียวตัวเดียวอยู่สุดท้ายก็คือเลข เลขล่างตัวเดียวจบเลย
ค่ะ
อัดเลยเอา จำตัว
จ้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดอันนี้อันบนข้างล่างปู่
อันนี้บนล่างก็ได้
บนล่างศูนย์แปด
สองศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์ เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เลขกลุ่มเก่าละอย่างคนเริ่ม
ค่ะ
มันอาเสียคนมาเปิดเบิ่งเจ็ดศูนย์แล้วก็สี่ห้า
สี่ห้า
บ่มีเลขสามตัวแล้วมีแต่เลขสองตัวด่วนๆเลย
ค่ะ
สี่ศูนย์บัดนี้
สี่ศูนย์
ซึ่งสี่คู่นั่นบนล่างเนี่ยเด้อแต่ว่าสี่ศูนย์นี่ ตัดล่างอย่างเดียวเลยเด่นดังเด่นสุดๆเลยสี่ศูนย์นี่
อืม โอ้
คือว่ามันที่มามันคักแล้วมันก็อยู่กับสำหรับมันอยู่กับหลวงพ่อนี่
ศูนย์
มันเด็ดคักแล้วเด้อนี่
ค่ะศูนย์แปดกับสองศูนย์กับเจ็ดศูนย์กับสี่ห้านี่บนล่าง
หมายว่า บนล่างเอาอันนี้ตัวล่างตัวเดียวเลยสี่ศูนย์นี่
ค่ะ โอ้ปูบ่บอกคนละอย่างเนาะมันเลยได้มาอยู่โซนเดียวกันกับบนล่างเลยเนาะสี่ศูนย์
นะ บ่ตั้งแต่กี้มันบอกไปมันบ่ทันตัดได้แม่บัดนี้มันตัดได้แล้วแม่สี่ศูนย์ไหม
ค่ะ
หัวตะตัดมันหัวตะขัวที่เลยมันสิเป็นขึ้นหนึ่งศูนย์วัดบางหนึ่งเห็นไหม
จ้าสี่ศูนย์
มันได้สุดท้ายมันตัดได้สุดท้ายหมู่คือจังหนึ่งศูนย์เดี๋ยวมันออกสิบมันไหม
จ้า
เนี่ยมันเป็นจังซั่นละเดี๋ยวนี้
สี่ศูนย์นี่
เนี่ยว่าโทรหาสองเทียสามเทียญาติแห่งญาติบ่รับอยู่คือจังรับให้เนาะบัดนี้ฉันต้องดีใจอยู่ดิ
<laughs> โอ้ยยาก
<laughs> ตะกี้มันปล่อยไปแต่ศูนย์สี่นะ
ค่ะ ทั้งเวลาบ่ตรงกันเนาะปูเนาะ
แม่นมานี่รับได้เออดีแล้วดีแล้วมันนี่ละคันเป็นล้านล้านผลละตัวนี้ให้ว่าหลวงพ่อว่าโอ้ขั้วไว้หลายแล้วคันออกที่ศูนย์ล่างนี่ว่ามันหน่อยๆนะ
ว่างบ่ตรงกัน ตัวใดปู ตัวใดเป็นล้านๆน่ะ
ตัวที่ศูนย์ล่างนี่เม็ดเดียวนี่ละ
โอ้สี่ศูนย์ล่างเม็ดเดียว
ซุมมันนั่นกับเม็ดซุมมันนั่นกับยะถิ่มมันเด้อซุมมันกับมันก็เอาหนักมาคือกันหนักมาแล้วแต่ว่ามันมาจังตัวนี้มันจังบ่ว่านนี่แม่ไหมไปมันคันหลวงพ่อไปจำวัดเครื่องบวชหน้าน้ำกังเว้นขันน้ำกังเว้นนิมิตนี่โอ้มันโตเลยนะหน้าแต่ว่าบ่บอกดอกว่ามันมานิมิตว่าจังได
ค่ะ โอ้ จ้า
อย่ามันลุย
อันสี่ศูนย์นี่ล่ะติ
ที่ศูนย์นี่ละ
ปูก็เลยฟันเลย ฟันล่างอย่างเดียว
ฟันล่างอย่างเดียวครับก็เขาบอกว่าล่างอย่างเดียวเนาะ
บุ้ยป่านนั่นล่ะติปู
นี่หัน
กลับบ่ปู
เขาบอกล่างเด้อล่างเด้อฮะ
กลับบ่เลขค่ะ
สิกลับบ่กลับก็แล้วแต่ เอฟ ซี แต่ว่าหลวงพ่อกลับไปหมื่นเดียวนึงอันไม่ใบสิบใบสิบใบหนึ่งใบห้าใบหนึ่งจนที่
อื ม
จุ่มมันนั่นขันที่ศูนย์เขามานี่สิหอบหมดเลยยังบ่ทันมีผู้ใดเขามาว่าแต่ใดอย่างละห้าใบหนึ่งแม่บัดมันสิเป็นขวัญขวัญคือจังงั้นเลขหนึ่งศูนย์คือเข้านั่นไหม
ค่ะ
เลขเล่นกับศูนย์คือเข้าละศูนย์ล่างศูนย์บนคือเข้านั่นละบอก เอฟ ซี นะ
ค่ะ
ตัวนี้หลวงพ่อทุ่มครั้งแล้วทุ่มแล้วทุ่มทุ่มบัดสุดท้ายแล้วว่าผู้ใดว่าตัวใดมากก็ว่าเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้เบิ่งแต่กลุ่มนี่ละกลุ่มที่บอกไปนะครับทุกคลิปเวลาที่ปล่อยไปนั่นละแต่ว่าอันนี้หนักแล้วอันนี้ใส่หนักเลยนี่
เด่น สี่ศูนย์
ที่ศูนย์ล่างใส่ล่างยังหนักเลย
หนักล่างบ่เอาบนจักเม็ดเลยบ่ปู
เอาหน่อยๆเอาหน่อยๆ
โอ้กันไว้น้อยๆ
พอคนปูนี่ปูกันไว้หน่อยๆพอได้ขึ้น
แต่แต่ตัวกลับปูกับกันน้อยๆคือกัน
กันหน่อยๆกันเอาขึ้นซื่อๆ
อ่าปูยิ่ง
ซึ่งมัน
ตรงๆเลยตัวนี้
ม้วนลงตัวเดียวเลย
ค่ะ
ส่วนเหลือม้วนลงเลยซึ่งมันกันไว้ย่างละย่างละหมื่นนี่ละกันย่างละห้าใบไหม
ค่ะ
ต้องกันไหมซึ่งมันนี่มีเท่าไรเสียวหมด <laughs> เอามาลดคนว่าให้ยังเลยเอาเขามาเลยฉันนี่
ค่ะ คลิปนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะปูเนาะ
โค้งสุดท้ายแล้วที่แรกก็ว่าที่บ่มีอีกดอก
บ่มีสามตัว ค่ะ
บัดมันมานิมิตนั่นนะเอามันบอกบอกแม่รัดมานี่ไปตัดศูนย์ชี้มันว่า
จ้า
บาดนี้มันมาจังสี่ก็ ให้ว่าในในนิมิตจนได้ห้องเนาะ ว่าโอ้กูคือได้หน่อยครับแต่เนาะเขาว่าเอาหนักๆเขาวางสินะ
อืม
บัดก็แม่นได้ได้ซ้ำนั่นอีหลีบัดนี้ก็เลย โอ้บัดนี้ก็พอ เป็นลุกขึ้นมาอยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์นี่มันเคยเป็นดิ
จ้า
ว่าแต่โปะบัดใดโปะเราที่ขันนอนในขันไปทำวัดในโบสถ์ บัดนี้มันหาเทียมันเป็นขึ้นเทียนั่นไหม เขาว่าเอาลางอย่างเดียวคน
ล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวพร้อมเนาะค่ะปู่สี่ศูนย์นี่
เม็ดเดียวความสี่ศูนย์เลย
ส่วนศูนย์แปดสองศูนย์เจ็ดศูนย์กับสี่ห้านี่ ให้ให้ซื้อบนล่างโลดเนาะค่ะปู่
ให้ซื้อบนล่างแล้วแต่สินักเส
แต่ว่าพิเศษ พิเศษสุด คือ
คือสี่ศูนย์ล่างอย่างเดียวฟันเม็ดเดียว
ค่ะพิเศษ ค่ะ พิเศษสุดคือสี่ศูนย์ล่างอย่างเดียวเม็ดเดียวเท่านั้น
เออ
ทุ่มหมดมี
เม็ดเดียวเนี่ย
ปูทุ่มหมดมีแม่นบ่ปู
แห่งญาติแม่ใหญ่ มัดมีแล้ว
ค่ะหมดมีพี่น้อง
ทุบกระปุกไปเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่มีเท่าใดปูสิกวดเรียบเลยแม่นบ่ค่ะ
ไปกวดเลยมาหลดเขามาหลดเจสี่จุน
เอาเอา พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ได้ยินคลิปนี้แล้ว ถ้ามีเลขสี่
มาทั้งนี้เลย
ขันมีเลขสี่ศูนย์เอาไปให้ปูแน่เด้อ
พายมาทั้งไต้หวันเลย
ค่ะ <laughs> ปูมั่นใจคัก
เมียนเนี่ยมัน
มั่นใจที่สุด เอา โค้งสุดท้ายแล้วก็ถือว่าปูมาย้ำให้
เออซ้ำนี่ละเออ
ค่ะ
คือว่าย่ำให้ยันยันให้ยันบ่รับให้ยันบ่เปิดรับอยู่
ค่ะ
คันพอดีเปิดรับก็เป็นโชคของ เอฟ ซี เฮานั่นล่ะ ถ้ามันเข้านี่เป็นโชคแน่ๆเลย
จ้า
ตัวเดียวครับ อย่าไป อย่าไปยันว่าผู้ว่าศูนย์มามาศูนย์มาศูนย์แก่เมื่อให้เราเด้อผู้ใดชื่อศูนย์เคยพลาดจะฟันก็ได้ เอาเน้นๆด้วย
งวดนี้มาแน่นอน มาทั้งบนทั้งล่าง
เออเอาตอนนี้นะเนี่ยละแม่บัดมันนี่ไงให้ลูกไฟไข่เก็บก็อย่าให้ติดลูกติดหลานน้ำลูกน้ำหลานเด้อให้ได้ไปเมี่ยงออสเตรเลีย
ค่ะ
เออเดินทางสะดวกสบายวันที่สี่ที่สิไป
ค่ะ ขอบพระคุณปูค่ะ
อืม อ่าเอาเจริญเจริญ
ขอบพระคุณปูหลาย ๆ เจ้าค่ะ ปู สาธุสาธุค่ะ
อ่า อ่าสาธุสาธุหายลูก